หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ เฮ้ย ทำไมยังโสดอะเนี่ยฮะ
เออ ก็ไม่เลวนะเนี่ย
อีเน็ก
ฮะ
อีเน็ก
ขาเด้งขึ้นมาทำไม
โอ้ยร่างก็ดีหน้าก็ดี
โอ้โหทำไมยังโสดล่ะเนี่ย
โอ้
เอาอย่างนี้แนะนำตัวให้พวกเธอรู้จักคุณสิ
แม็กวัสพลทักษิณทวีทรัพย์นะครับถึงลุคผมจะแบดแต่เวลาผมรักใครผมรักจริงครับ
ครับ เอ้ย คือไม่ต้องมาเดาทรงออกตัวเลยว่าลุกผมมาแบดผมรู้แต่ผมรักใครผมรักจริงนะครับ
เออ อ่า
ชื่อแม็ก
อ่า
อือหือ
เสี่ยงไหมกล้าเสี่ยงไหมรู้ว่าเสี่ยงเออ
เออเอาหน่อยไหมล่ะ
แต่มันคงต้องลองป่ะล่ะเราอาจจะเป็นผู้หญิงคนนั้นของเขาก็ได้ไง
เออ
ใครจะรู้
ถ้าชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
เฮ้ยเท่าไหร่
ดับไปสามคน
นี่
ตลกตลกสามคนแม็กจำนวนนี้คุณรับได้ไหมสามคน
ทรงดีทรงดี
เกินความคาดหมายครับ
เกินความคาดหมายนะโหปากคอสั่นนะเราจะเริ่มต้นด้วยการต้อนรับสาวโสดคนใหม่ก็คือกิฟต์นะครับต้อนรับสู่
เออ
Take Me Out Thailand นะฮะเรารู้สึกดีใจที่คุณมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราและคุณก็เริ่มต้นด้วยการเปิดไฟไว้ด้วยผู้ชายคนนี้น่าสนใจยังไงกิฟต์
พอเห็นปุ๊บการแต่งตัวใช่หน้าตาใช่ทรงผมใช่คือดูดีมากเป็นสไตล์แบบนายแบบเลย
ดูดีเลย โอ้โห
อือหือ
หาเหตุผลที่จะปิดไฟไม่ถูกจริงๆแต่ก็มีคนไม่สนใจนะฮะบั๋มทำไมอ่ะคนนี้ไม่เอาอ่ะ
ใช่ค่ะ
ดูเขาแบบว่าน่าจะ ใช่ย่อยอยู่อะ แบบ
<laughs>
หมายถึงยังไงอ่ะ
เออ อันนี้ตัวแรงอ่ะตัวแรงเลยอ่ะ
ตัวแรง
เออของดีใครๆก็อยากได้หรือเปล่าอ่ะ
เออ เออ
พี่เขาหน้าตาดีขนาดนี้ แล้วก็น่าจะคารมดีด้วย คงไม่สนใจหรอกเอาไม่อยู่อยู่แล้วอะพี่
เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ อ๋อไม่ใช่ความเห็นของคุณเลยนะฮะเธอระเบิดตัวเองทิ้งไป
อืม
เอาไม่อยู่เธอบอกเธอเอาไม่อยู่สไตล์นี้ยี่สิบเจ็ดคน ยังเปิดไฟและอยากจะรู้จักผู้ชายคนนี้ ช่วงเวลาที่ผ่านมานะฮะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมติดตาม Take Me Out Thailand ตลอดจะพบว่าเราพยายามจะแนะนำให้คุณรู้จักผู้ชายผ่านวิธีต่างๆ มากมาย
อืมอืม
หนึ่งในวิธีที่ดีมากก็คือของรักของหวงมันจะสะท้อนตัวตนได้ดี
ค่ะ
หลายคนก็เอาของเล่นของสะสมเครื่องใช้อะไรมากมาย
ค่ะ
ผู้ชายคนนี้เอามาเหมือนกัน
เหรอ
มีอยู่ไม่กี่ชิ้นฮะแต่ชิ้นนี้เขารักมาก
เหรอ
แต่เดี๋ยวต้องใช้เวลานิดนึง
เหรอ
ตอนนี้ยังยังดูไม่ได้ฮะ
เออเหรอเหรอเหรอ
รอกันนิดหนึ่งช่วงหน้ากลับมาดูกัน
เออมาดูของนะ
ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดความบันเทิงของ Take Me Out สักตอนอย่าลืมนะคะ กด subscribe ตรงนี้ด้วยค่ะ
และความสนุกสนานแบบ uncensored มากมาย แต่จะถ้าจะเข้าถึงได้ต้องกด subscribe เท่านั้นครับ
เชิญเลยค่ะ